สวัสดีครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
โอ้ ฝานนี่ก็แล้วแหละ
อากาศยามมื้อแลง มื้อนี้ บักหอยครับผม ย่างบักหอยกิน
ก็ตำแจ่ว
ย่างหอยกินยามมื้อแลงครับผม โอ้ย แต่หอยใหญ่ แต่แซ่บครับ ครับผม กับยาดอง นี่ครับผม หอยเต็มกระโหแล้วครับ
ว้าว ดองยาน
สุดยอดครับผม
เอ้า หูนี่ก็ไปเห็นไอ้สัตว์ปะ
โอ้ เหลืองอีหุย
บ่เห็น โอ้ แกนไม่ไปเอาหัวมาของ
โอ้โห แต่หัวใหญ่ครับพุ้นเนาะ อ้วนๆ เลย อันนี้พี่
ก็มาวางใด วางใบ วางบักตัดตูนอน
ซิมดูบัดนี่ แซ่บ
ๆ จำได้ซอสที่อยู่เนี่ย
แซ่บปะ เอ้ย หัวใหญ่เนาะ พลอยดีปะ
ก้อย
อื้อหือ ครับผม
จำที่อยู่ด้วย
กินดู กินนะ
โอ้ หอม หอมขนาดเลย แซ่บ
ว้าย เบิดมันเลยเว้ย
งำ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 
โอ้ อาหารแกล้มเหล้ายังแซ่บเลย
ก้อยบอน
โอ้ แซ่บแซ่บ
เอานี่ค่ะ ตรงนี้เด้อ นี่เด้อ
อาหารก็แกงค่ะ เออ
หนักหนัก
หอมเนาะ ใส่กระเทียมมัก เนี่ย
อมไว้อยู่ 10 ปีก็บ้าแล้ว
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง แซ่บ เป็นไง
เครื่องหน่อยคนเนาะ
ฮะ
บ่เข้มข้นเลย
หอมอยู่
เขาจ้างใส่เครื่องน้ำ
นั่นแหละ
ใส่ไข่ ใส่กระเทียม
ยอด เออ เอาย่างมันหลายๆ อย่างนี้เลย ย่างเบิดอ่ะ พอดี แซ่บๆ เลย ซ้ำไฟแห้งๆ